มาทุกคนเมื่อน,นี้ค่อยสิพามาเบิ่งไก่ได้หนึ่งเดือนเนาะสามโตได้หนึ่งเดือนแล้วก็ได้เวลาย้ายไปอยู่ทางนอ,นอกกบสิได้เอาไก่ใหม่เข้ามาอันนี้ก็ไข่อันไดประมาณอ่าประมาณห้ามื้อถ้ากินอาหารเนาะเธอสามโตจริงๆเลยตอนเข้าไปฟากกาสามน่วยค่อยๆเกัาไปฝักเนาะ เก็บใบพรสามน่วยตัวนี้ก็คือไก่ไก่ตีนะซื้อมาอันยุตลาดนี่ครบประมาณได้สองเดือนแล้วหละแต่ว่ามุกคูมันตัวนึงละตายแล้วค่อยก็เลยเงยแยกออกมาเนาะมันกินบททานมู่นะก็เลยตรงนี้ออกมาเพราะว่าตัวนั้นก็นมันเป็นพญาเนาะตัวนั้นเนาะบอกว่าตัวยุงกินหลังมันรือว่าเป็นพญาเอยียงแบบสลังนะ เป็นตุ้มๆอยู่ค่อยหาก็เห็นเนาะก็เลยเอาอยาให้กินกับบทันเสียยมันปล่ยกระลรแยกตัวนี้ออกมาเลยตัวเดียวนี้ก็ต้องทะนุทน,นอมแน่เนาะไว้เป็นพอพันเพื่อนเนี่พันจากูหูปตักผูหรือบ่าอเนอะน่าจะเป็นตักขูเนาะมีไก่ที่เอาไก่ที่ครบหนึ่งเดือนเสียเอาไปย้ายไปยูทางนอกเนาะนว่าสียงายเอาไปยูทาง ไปเทนไก่ไข่อยู่ทางนอกซื้อมากกับลายอยู่ได้นน่กาสิปลายน่วยผู้สิเจ้ากต่ยังเดือดต่สามตัวนึงแต่ว่าหน่วยที่หนึ่งนะค่อยอฟักเองตัวลายนี่ซื้อมากับตัวขาวๆนะแต่ถ้าจะสองตัวเนี่ยอันพี่ฟักมันบุบปีนนะทุกคน,นมันเพลแล้วอันตัวฟักนะซื้ออันใหม่มาอยู่เถึงนั่นแหละเลยบริบรทไทยให้ทุกคนเบิรงเนะซื้อมา,ามันเป็นแบบใหม่ เดี๋ยวาสิใส่เกตอันนี้ไปนะทุกคนใส่เกตนี้ไปมันก็ยังยังดือ้ออยู่ได้นี่มันกําลังโดวยว่ากําลังหันนะนะเหมือนเออเหมือนคลาสก่าตุกเบตโต้พิธังกรยาถ้ามันเจอเดินกวงๆแล้วมันสิเต็นโดเต็นดองเล่นไปเล่นมาเลยจนเอาเข้าเครือบบร่องบอดได้สิจาว่าบินเอาตัวนึงเข้าฝั่ตัวนึงบินออกเอาตัวนึงเข้าฝั่ตัวนึงบินออกว่ะ แต่ละตูก็คุณพอนนั่นดูดคิดดูอยู่คุเ่นคิดดูอยู่เหี้ยใช่มันเหี้ยเนาะทุกคนมันยังโตน้อยอยู่มันยังยาน้อาเคยเข้าเก็บสิพอเกพยายามอกเข้าเนาะคือเฮ้าเอาอีกอ่งมาใส่ที่มันมีอีกอย่งมาใส่ใครกะจะใส่เก็บใส่เก็บบบ้ามันฝดลมบาทฟามันฝดลม ปิดกับปิดไปอยู่แบบก็ได้หงางยอวงมามกเลยไปสุดยอดกระซามมะหมกทุกคนเอากระซามะม,ะม,ะาามาปิดงามไล้ตัวลายนี่นะเสีดยด้แต่ว่ามันตายในไข่เป็นโตเบริร์ทุกตัวแต่ว่ามันอันนั้นมันตายคาไข่มันนะมันเน่นนาก่อน นี่เขาจะเอากระสามเขไปมีมาไว้จังสีเลยเทนไอ้พวกเปดตุกอนสุดกอน,นั่นได้ประมาณสามเดือนมาสักกินน้ำเล่นกินน้ำนะปล่อยออกมันอยู่ทางนอกน้ำเมงใหญ่เลยมันจิกกะบัวปานได้แล้วมันบัวตอดปานได้เพราะว่ามันบัวทันมันตอดกับบัวทันมันเออ <laughs> บางตัวกระทันนั่นแหละแต่ว่าบมเป็นยอย่างปล่อยไปลดเพราะว่าพื้นที่กวางในใกล้มันน้อยเนาะ เกาเป็นเลยนี่ไข่ไก่ข,ของเฮา,าค่อยๆนะแต่ยังไข่ปลาไหลนะบางมือกับจิตเปดหน่วยเกาหน่วยก็มีอีกตามสาภาพอาการเนาะอีจะเอาลมมันประสานซ้าม,มือใดไม่กินอีกไม่ใดอารมณ์ดีมันก็ไข่ร้ายนะทุกคนเนาะมีเดินมี่เฮาเฮ็ดไม่เดินไดค่อยเฮ็ดอได้ประมาณทิศนี้นี่แหละตัว่ทางนอกนี่ให้เพิ่นนอน เอาพวกเต็มตัวให้นอกข้างนอคนะนี่เป็น,นออขันนะ้งง่ายกับพ่อพันพอพันในกาลีดน้ำเชื่อรกระบอกได้จากเชื่อสุดเจา้าอันนี้ก็คือไก่พันผสมนะไก่บ้านผสมลายไก่พันก็จะว่าไปซื้อมาไปซื้อตลาดมนาะคู่เดียวกับไก่ตีให้เลยแต่ว่าตัวพวกนี้อาจจะใหญ่กว่าตีพุทธง,ง่ายถึงใจดั่ง กูเฟตูเฟต์มีนะมีก็จะประมาณนี้นะทุกคนเนาะไก่นั่นกน็สามเดือนแล้วได้มีทุกคนยังน,น้อยอยู่คือว่าตัวนึงเดือนนะจะสีซั่มนะเจ้าเป็นเพราะอันกินอาหารบทั้งมู่บปสักมันเป็นเพราะหลายตัวให้อาหารกับปกติเด้ะแต่นเน้นให้แต่ว่าพูดให้อันให้อย่างกับบุญมากด้วยกัน ที่เขาก็ให้เนยแดงให้ต้นกล้วยนีย่เดือดซีก็จกบดิเน้นมันเห่าหางหลายมันถึงโตมันถึงโตไงขนาะด